อะไรถึงขั้นระดับ10แห่งการต่อสู้แล้วขั้นคงกระพันท่านอาจารย์ถ้าท่านยังออมืออีกการประเมินของพวกเราคงไม่สนุกแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ก็คงต้องใช้ท่าไม้ตายแล้ว ฝ่า มืออรหันต์ ท่านอาจารย์ถ้าท่านยังออมืออีกข้าจะชักดาบแล้วนะ ชักดาบ คราวก่อนชักดาบถึงกับผ่าบ้านคนอื่นออกเป็นสองซี่ถ้ามาผ่าใส่ตัวข้าข้าจะรอดไหมเนี่ยการประเมินจบแล้วฝีมือของเจ้าตอนนี้ถือว่าเป็นยอดฝีมือแล้วหากต้องการก้าวหน้าไปอีกขั้นต้องลงจากเขาไปเผชิญด่านความรัก ไป แต่งงานกับเพื่อนเล่นวัยเด็กของเจ้า ยายอ้วน ใช่ เมื่อแต่งงานแล้วเท่านั้นพลังของเจ้าถึงจะก้าวหน้ายิ่งขึ้น รีบลงจากเขาไปเถอะไปเถอะตกลงเดี๋ยวถ้าข้ามีเวลาข้าจะกลับมาเยี่ยมท่านนะศิษย์รัก เจ้าฝึกต่อจะทำให้ฟ้าดินลงทัณฑ์เอานะ รีบลงจากเขาไปแต่งงานซะ ถึงจะดีกับเจ้านะ ยิ่งไปกว่านั้นยายอ้วนในวันนั้นกลายเป็น ประธานบริษัทเฟิงแสนสวยไปแล้วอาจารย์ ก็ไม่ได้หลอกเจ้าหรอกนะ อย่าวิ่ง อย่าวิ่งนะหยุด หยุดนะ หยุด ยังดีที่ได้เรียนวิชาจากอาจารย์มาบ้างยังพอเป็นยามเลี้ยงปากท้องได้ คุณเฟิงแกโดนยาเสน่ห์ของพวกเราแล้วรีบเอาหีบมาให้ดีๆไม่งั้นพวกเราจะใช้กำลังนะนายเป็นรปภของตระกูลเฟิงช่วยฉันขวางพวกมันไว้ทีฉันจะเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนให้ตกลง จะได้มีเงินไปขอมีอ้วนของฉันงานนี้ผมรับเอง ไอ้ยาเหม็นเนี่ยเงินเดือนเดือนหนึ่งแค่ไม่กี่พันจะเอาชีวิตไปเสี่ยงทำไมฉันเตือนแกอย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นพวกเรามีปืนนะ ก็ดีเลย ผมมีมีด ดาบ ยุคไหนแล้วยังเล่นดาบอีกจะจัดการพวกแกเนี่ยไม่ต้องใช้ดาบให้เปลืองแรงหรอกปากดีนี่หว่า ในเมื่อแกอยากตายข้าก็จะสนองให้ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะไม่อยากตายใช่ไหมตอนนี้ยังหนีทันนะฉันจะนับแค่3เท่านั้นนะ3เมื่อกี้ไอ้หนูนั่นมันผ่ากระสุนเหรือวะ2ก็บอกแล้วว่าให้ดูซีรีส์สั้นให้น้อยลงหน่อยนึกว่าเด็ดดอกไม้แล้วจะตัดกระสุนได้เหรอยิงไอ้รปภเสือกนี่ให้พรุนเลยให้เป็นรังผึ้งไปเลย หน้าฉัน ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ให้โอกาสพวกแกแล้วนะ กล้าแต่พวกเราเหรอ ก็จะเล่นพวกแกไง รู้ไหมว่าหัวหน้าพวกเราเป็นใคร หัวหน้าเป็นใครเหรอ ไม่นึกเลยว่ายามคนนี้จะเก่งขนาดนี้ พูดไปจะหาว่าขู่ นายใหญ่พวกเรานะ คือคุณเคผู้กุมเศรษฐกิจโลก กล้าแต่ต้องพวกเราแม้แต่นิ้วเดียว อะ พวกพ้อง พล่ามมากจริง ไปซะ ยังดีที่ตำรับยาอายุวัฒนะยังอยู่ครบ เฮ้อ เสร็จเรื่องแล้ว จ่ายเงินมา เฮ้เฮ้ จะทำอะไร บอกไว้ก่อนเลยนะ อันนี้คิดราคาเพิ่มนะ ฉันโดนพิษรัก ช่วยฉันอีกทีนะ ขอร้องล่ะ ก็ได้ งั้นฉัน ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่าช่วยขับพิษออกมาให้ ปุบปากไปเลย ถึงนายจะเป็นแค่ยาม แต่อย่างน้อยก็เป็นคนซื่อตรง ครั้งแรกของคนอื่น ตั้งใจจะเก็บไว้ให้ยายอ้วนซะหน่อย ไม่คิดว่าจะโดนนาย นายก็ไม่ขาดทุนหรอก ฉันก็ครั้งแรกเหมือนกัน หวานอิง เมื่อคืนเธอไปไหนมา ฉันตามหาเธอทั้งคืน เรื่องของฉัน ไม่จำเป็นต้องบอกนาย หวานอิง พวกตระกูลเฟิงของเธอรับปากเรื่องแต่งงานแล้วนี่ ผมเป็นสามีในอนาคตของคุณนะ ให้เขาปลอมตัวเป็นสามีฉัน ก็สิ้นเรื่อง หวานอิง ต่อไปนี้เธอไม่ต้องไปทำงานแล้ว แค่เป็นผู้ชายของเฟิงหวานอิงก็พอ ไม่ได้ ผมแต่งงานกับคุณไม่ได้ เป็นผู้ชายของฉันเฟิงหวานอิง มันทำให้คุณต่ำต้อยขนาดนั้นเลยเหรอ คุณเป็นรปภ.ได้เดือนละเท่าไหร่ แค่คุณจดทะเบียนสมรสกับฉัน ฉันให้คุณเดือนละแสน ต่อหน้าคนอื่นนะ คุณก็คือผู้ชายของฉันเฟิงหวานอิง แต่เรื่องของบริษัท คุณห้ามยุ่ง ถ้าคุณไม่ตกลง ฉันจะฟ้องคุณข้อหาอนาจารหลักฐานยังอยู่บนตัวฉันหมดเลยนะ ผู้หญิง ถึงแม้คุณจะได้ตัวฉันไป คุณก็ไม่ได้ใจฉันไปอยู่ดี น่าเสียดายจัง ฉันต้องการแค่ตัวเธอ ไป โอกาสดีขนาดนี้ เธอกลับไม่คว้าเอาไว้ คุณเค โปรดให้โอกาสผมอีกครั้งเถอะครับ รอให้เฟิงหวานอิงแต่งงานกับผมก่อน ไม่เพียงแต่จะได้สูตรยาอายุวัฒนะ ยังจะได้ครอบครองตระกูลเฟิงทั้งหมดด้วย ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นหรอก ในเมื่อนางไม่ยอมให้ความร่วมมือ ก็ฆ่าทิ้งซะ สไนเปอร์ก็อดคือสุดยอดพลซุ่มยิงอันดับหนึ่งของโลกและยังเป็นนักฆ่าอันดับ3ของโลกด้วยภารกิจลอบสังหารครั้งนี้ผมขอมอบให้คุณไม่ต้องห่วงครับคุณเคพรุ่งนี้พาดหัวข่าวแน่นอน ต้องเป็นข่าวการตายของคุณหนูเฟิงแน่ๆเฮ้อ เส้นทางบำเพ็ญเพียรของข้าคงจะสิ้นสุดแล้วท่านถอนหายใจอะไร เข้ามาอยู่ในตระกูลเฟิงของข้าท่านก็ถือว่าเป็นรองแค่คนเดียวแล้วอยู่เหนือคนทั้งหมื่นเดี๋ยว อยู่ใต้คนคนเดียวเราต้องคุยกันให้เคลียร์นะทำไมฉันต้องอยู่ข้างล่างด้วย เมื่อคืนเธอก็อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ ไม่ไหวคืนนี้เปลี่ยนท่ากันไหมก็เพราะขาของฉันนี่แหละขาดีจริงๆไอ้แก่หื่น คิดจะมาแต่งงานกับพี่สาวฉันไม่มีทาง อะขานี่ใช้ได้เป็นคนมีแววในการฝึกวรยุทธ์ มองอะไรไอ้หื่น แรงใช้ได้แต่ถ้าเปิดชีพจรคู่ได้หมัดนี้คงทะลุกำแพงไปแล้วยายหนู ไม่เลว มาเป็นศิษย์ข้าสิเจ้ารู้ไหมข้าไม่ได้ง่ายๆนะแม้แต่ประมุขมังกรแห่งหลงกัวเชิญข้าไปเป็นครูฝึกทหารข้ายังไม่ไปเลยประมุขมังกรแห่งหลงกัวเชียวไอ้แก่หื่นปล่อยนะ มีข้าจะชักออกมาง่ายๆไม่ได้ เพราะข้าเคยให้คำสัตย์ไว้ว่าหลังจากข้าฝึกวิชาดาบสำเร็จดาบของข้าจะชักออกง่ายๆไม่ได้เพราะถ้าหากออกจากฝัก ต้องเห็นเลือดถึงจะเก็บเข้าฝักได้ พี่คะ ไอ้รปภ.นี่มันไอ้หื่นชัดๆพี่แต่งงานกับมันทำไมเซียวผิง พี่จดทะเบียนกับเขาแล้วเขาเป็นพี่เขยของเธอห้ามพูดจาไม่ดีกับเขานะเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าคุณไม่มีตำแหน่งในบ้านตระกูลเฟิงก็จะโดนคนนินทาเอาได้ต่อไปคุณก็มาอยู่ที่เฟิงซื่อเป็นหัวหน้ารปภ. แล้วรปภ.ธรรมดาคือเฝ้าประตูเหรอครับพวกรปภ.ระดับสูงนั่นน่ะก็คอยดูแลประตูที่ดูดีหน่อยรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า มาแล้ว เพื่อความสุขของพี่สาวดูเหมือนว่าฉันคงต้องเข้าไปเสี่ยงเองเพื่อเปิดโปงธาตุแท้ของไอ้แก่หื่นนี่ ยายอ้วน เดี๋ยวถ้าทางสถานสงเคราะห์มีข่าวฉันจะรีบไปขอเธอเลยนะ สบายดีจังเลย พี่เขย อย่าหันมา ฉันเองพี่สาวฉัน เข้ามาได้ยังไงมีแค่เราสองคน ไม่ต้องแกล้งทำหรอก เป็นกระดูกเส้นเอ็นที่ดีร้อยปีมีครั้งพรสวรรค์แบบนี้ไม่ฝึกวรยุทธ์น่าเสียดายจริงๆพี่สาวฉันหลับไปแล้วตอนนี้อยากทำอะไรฉัน ก็ทำได้เลยทำอะไรก็ได้จริงๆเหรอไอ้หื่นติดกับแล้ว ฉันซ่อนกล้องไว้แล้วแค่คุณแต่ต้องตัวฉันฉันก็มีข้ออ้างไล่คุณออกไปจากตระกูลเฟิง มีรังสีอำมหิตก็เลย คุณอยากให้ผมทำอะไร หลินปู้ฝาน ไอ้หื่นกาม นายคิดจะให้ฉันช่วยเรื่องนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่ยอมจบง่ายๆ ไอ้แก่หื่นกาม ฉันจะไปบอกพี่สาว เฮ้ย อย่าขยับ ข้างนอกมีสไนเปอร์ ยิงไม่โดนอีกแล้ว ปล่อยฉัน ไม่งั้นฉันจะร้อง อย่าขยับ ข้างนอกมีสไนเปอร์ โกหกหน้า ระบบรักษาความปลอดภัยของตระกูลเฟิงล้ำขนาดนี้ จะมีสไนเปอร์ได้ยังไง เชื่อแล้วใช่ไหม แล้วจะทำยังไงดี โผล่หัวไปก็โดนสอย ถ้าทางคงต้องจัดการพวกมัน จัดการเรียบร้อย จัดการยังไง คุณยังไม่รู้เลยว่าคนอยู่ไหน ไม่เป็นไร ผมไม่จำเป็นต้องรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของพวกมัน ผมรู้ว่าพวกมันอยู่แถวไหน ก็พอแล้ว อะ ตาฉัน อะ โอเค ลุกขึ้น ในที่สุดก็ปลอดภัยแล้ว เสี่ยวผิง ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ในห้องน้ำของหลินปู้ฝาน ไม่ใช่ครับพี่ ฟังหนูอธิบายก่อน เขาคิดไม่ซื่อกับหนู พี่ไม่สนว่าเขาจะทำอะไรน้อง ตอบพี่มาก่อน ทำไมน้องถึงมาอยู่ในห้องน้ำของเขา แย่แล้ว กล้องหายไปแล้ว ผมไม่รู้ บางที เธออาจจะรู้ว่าผมเป็นยอดฝีมือ อยากจะมาขอเป็นลูกศิษย์เรียนวิชาไปสักหน่อย มีวิทยายุทธนิดหน่อย นึกว่าตัวเองเป็นยอดฝีมือไปได้ พักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้มีเรื่องสำคัญ ต้องสั่ง นี่คือระบบรักษาความปลอดภัยของเฟิงซื่อ ท่านนี้คือหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัย เฉินไห่ เคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ ไอ้หนุ่มคนนี้นี่เอง ที่มาเด็ดดอกฟ้าบ้านตระกูลเฟิง ในเมื่อคุณเข้ามาทำงานรักษาความปลอดภัยให้บ้านตระกูลเฟิงแล้ว ก็ดีเลย ทำความรู้จักกับหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยหน่อย สวัสดีครับ ผมชื่อหมาปู้ฝาน ต่อไปนี้พวกเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เพื่อนร่วมงาน ใครเป็นเพื่อนร่วมงานกับนาย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ถึงจะต่างกันแค่ตัวเดียว แต่ความหมายต่างกันลิบลับ พวกเรา คือหมาป่าที่ปกป้องนายด้วยชีวิต ส่วนแกน่ะ ก็แค่หมาเฝ้าบ้าน ฉันจำได้ว่าหมาป่ากับหมา มีบรรพบุรุษเดียวกันนะ ฉันเข้าใจแล้ว แกมันพวกหมาป่าผสมหมา เขาพูดก็เหมือนจะถูกนะ กับคุณน่ะ ดูสิ คุณเฟิง เพิ่งได้รับข่าว นักลงทุนเดินทางมาถึงประเทศจีนแล้ว จริงเหรอ เยี่ยมไปเลย ด้วยเงินทุนนี้ตระกูลเฟิงก็จะสามารถเริ่มผลิตยาอายุวัฒนะได้ เฮ้อ คุณเคนนั้นจับตาดูคุณอยู่แล้ว เมื่อกี้ฉันดูแล้ว คนพวกนี้ของคุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณเค ไม่งั้นให้พวกผมไปเถอะครับ พวกเราจบหลักสูตรหน่วยรบพิเศษมานะครับ ถ้าพวกเรายังปกป้องไม่ได้ คุณคิดว่าแค่รปภตัวเล็กๆจะทำได้เหรอ ปู้ฝาน ฉันรู้ว่านายมีวันหยุด แต่เรื่องคุ้มกันนะ ให้มืออาชีพจัดการดีกว่า อย่าลืมนะ เรื่องบริษัท ห้ามยุ่ง ฉันไปเอาสูตรก่อน อีก2 นาทีออกเดินทาง ครับ เมื่อกี้คุณบอกว่า พวกเราปกป้องคุณเฟิงไม่ได้ ครับ ในเมื่อคุณพูดมาขนาดนี้แล้ว ลองมาวัดฝีมือกันหน่อยไหม มาเลย โอ้โห ยามคนนี้กล้ารับปากได้ไง หัวหน้าทีมพวกเราชื่อเฉินไห่ เป็นที่หนึ่งในการแข่งขันหน่วยรบพิเศษเลยนะ ไม่แค่คุ้นเคยกับปืนทุกชนิด การต่อสู้ตัวต่อตัวก็ระดับโลก เฮ้อ จะพูดไปทำไม เดี๋ยวเขากลัวจนไม่กล้าแข่งหรอก อย่าหาว่าฉันรังแกแกนะ อาวุธบนโต๊ะ เลือกเอาเลย ไม่ได้ ของพวกนี้ฉันใช้ไม่ถนัด แล้วจะใช้อะไร ใช้อันนี้ ไม่เอามั้ง ยุคไหนแล้ว ยังใช้อีกเหรอ จะบอกให้นะ วิชาดาบของฉันเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็ตาม ฟันขาดได้ในดาบเดียว โอ้ เก่งขนาดนั้นเลย งั้นก็ชักดาบออกมาสิ ฉันอยากเห็นจริงๆ ไม่ได้ ข้าเคยให้คำมั่นไว้ ดาบของข้านี้จะชักออกมาง่ายๆไม่ได้ หากชักออกมา พวกแกทุกคนต้องได้เห็นเลือด ปากดีนี่หว่า วันนี้ถ้าไม่ชักดาบ ข้าจะชักให้เอง วิชากดจุดทานตะวัน ทำไม ข้าขยับไม่ได้ หัวหน้า นี่เรียกว่า การกดจุด อย่างพวกเจ้าที่ฝีมือยังไม่ถึงขั้นสองนะ ไม่เข้าใจก็ไม่แปลก เป็นไปได้ยังไง ขยับไม่ได้จริงๆด้วย ข้าบอกแล้ว พวกแกยังไม่คู่ควรให้ข้าต้องชักดาบ ยะ เหงื่อออกเลย เฉียไอเวน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เก่งแค่ไหน จะไปต้านกระสุนได้เหรอ หยุดนะ พวกแกทำอะไรกัน ผู้กองเฉินบอกอย่าประลองฝีมือนะ ผมก็เลยลองเชิงดูหน่อย จะบอกอะไรให้นะ โชคดีที่ฉันไม่ได้ชักดาบออกมา ฉันจำได้ว่าครั้งล่าสุด ครั้งไหนกันนะ ฉันฟันดาบเดียวตึกถล่มเลย หลินปู้ฝาน อย่ามาเล่น ไม่เชื่อเหรอ เดี๋ยวหาที่หั่นให้ดูด้วยมีดกินข้าวเลย ฉันบอกเธอแล้วนะ ห้ามเธอยุ่งเรื่องบริษัท อิทธิพลของมิสเตอร์เคน่ากลัวเกินไป อย่าให้เขาเข้ามาเกี่ยวข้องเลยดีกว่า พวกเราไปกันเถอะ ข้างนอกอากาศเย็นนะครับคุณเฟิง ผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่ไปก็ไม่ไปสิ ฉันมีเวลาพอดีเลย ไปหาหนูอ้วนของฉันดีกว่า จำได้ว่าข้างหลังหนูอ้วน เหมือนจะมีปานรูปดอกเหมย น่าจะหาไม่ยาก ฮัลโหล ท่านอาจารย์ยังจำข้าได้ไหม อย่าเรียกอาจารย์มั่วซั่ว แค่เคยชี้แนะเจ้า เรียกอาจารย์อะไรกันอ้อครับข้าได้ยินว่าพี่ฝานมาหาคุณปูฝานกำลังตามหาคนอยู่ ถ้าผมหาเจอ คุณจะมาสอนวิทยายุทธให้กองทัพหลงกัวได้ไหม ค่อยว่ากันอีกที เฮ้คุณปูฝาน อย่าเพิ่งวางสาย ผมยังมีข้อมูล มีอะไรก็รีบพูดมา ฉันสืบมาว่าคุณปูฝานเป็นรปภ.ที่เฟิงซื่อ เมื่อกี้ฉันเพิ่งได้รับข่าว คุณเคส่งทหารรับจ้างออกมาแล้ว เพื่อจัดการเฟิงซื่อ เรื่องของตระกูลเฟิงไม่เกี่ยวกับผมนะ แต่ผมได้ยินมาว่าที่ส่งไปนะเป็นกำลังพลหนึ่งกองพลเลยนะ เท่าไหร่หนึ่งกองพล เฉินไห่ ทำไมไม่มีใครเลยสักคน นายจำผิดหรือเปล่า ฮ่าฮ่า ไม่ได้จำผิด เพียงแต่ว่านักลงทุนของนายถูกฉันจัดการไปแล้ว ทหารรับจ้าง จางไข่ แกก็เป็นหมาให้คุณเคไปแล้วเหมือนกันนี่ ฟงหวานอิง ฉันเตือนเธอแล้วนะว่าแต่งงานกับฉันซะดีๆ แล้วยกบริษัทฟงให้ฉัน ตอนนี้ข้างนอกเราเตรียมกองทหารรับจ้างไว้หนึ่งกองพล ตั้ง800คน ตอนนี้เธอหนีไปไหนไม่รอดหรอก อย่าหวังเลย ฉันไม่ยอม ยกตระกูลเฟิงให้แกเด็ดขาด ในเมื่อคุณไม่ให้ความร่วมมือ ก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน จัดการเลย ลุย ใครกล้าเข้ามา หลินปู้ฝาน หลินปู้ฝาน นึกว่าจะมีเทพเซียนที่ไหนมาจุด ที่แท้ก็แค่รปภ.เหม็นๆนี่เอง เฮ้ไอ้หนุ่ม นายรู้ไหมว่าการได้เข้ามาผูกพันงานระดับนี้ มีแต่ทหารรับจ้างหรือไม่ก็หน่วยรบพิเศษ แค่คุณเป็นยามกระจอกกระจอก อย่ามาทำให้พวกเราดูต่ำลงเลย ดีไหม รีบไปซะ จูปู้ฝาน ฉันบอกว่าอย่ามาไม่ใช่เหรอ ที่นี่มันอันตรายรีบไปเถอะ แน่ใจนะ ที่นี่ฉันเก่งที่สุดเลยนะ คราวที่แล้วนายรับมือคนไปกี่คน แต่คราวนี้มีตั้ง800คน อย่ามาล้อเล่นนะรู้แล้ว ตอนเข้ามา ฉันจัดการให้หมดแล้ว จัดการหมดแล้ว ยามคนเดียวสู้กับ800คนได้ โมก็ให้มันมีขอบเขตหน่อย เฟิงหวานอิง ฉันให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย เอาหีบ มาซะ คิดจะเล่นงานคุณเฟิง ต้องถามฉันก่อน ลุยเลย รีบเลย ตอนนี้แหละ รีบเอาสุยาวัฒนะไป ทำไมต้องเป็นฉันที่ต้องไป ไปเร็ว ฉันไม่ไปฉันสู้พวกมันได้ ไปด้วยกันไหม คิดจะหนีเหรอ ขวางพวกมันไว้ เฟิงหวานอิง ฉันเตือนเธอว่ายอมแต่งงานกับฉันซะดีกว่า แค่เธอมาเป็นเมียฉัน อย่างน้อยฉันก็ช่วยให้คุณรอดจากคุณเคได้ เมื่อกี้ให้ไปก็ไม่ไป เป็นไงล่ะ ชีวิตเธอฉันจะปกป้องเอง เฮ้อ ใกล้ตายแล้วยังปากดี คิดว่าไม่เกี่ยวกับแกเหรอ สถานการณ์แบบนี้แล้ว อย่าเพิ่งมาคุยโวเลย เดี๋ยวจะยิ่งโวพวกเขา ผมไม่ได้คุยโว ผมเป็นสุดยอดฝีมือ แค่ NPC พวกนี้เนี่ยนะผม พอแล้ว ฉันรู้ว่านายอยากปกป้องฉัน แต่สถานการณ์แบบนี้ ช่วยชีวิตได้คนหนึ่งก็ยังดี จางไข่หลินปู้ฝานบริสุทธิ์ แค่คุณปล่อยเขาไป ฉันจะให้สูตรคุณ จริงเหรอ ได้เลย มีสูตรนี้แล้ว อย่างน้อยฉันก็จะได้เป็นรองประธานของมิสเตอร์เค ฆ่าพวกมันให้หมด คุณผิดสัญญา ถ้าคุณกล้าทำร้ายหลินปู้ฝาน ฉันจะไม่แต่งงานกับคุณ คิดว่าฉันอยากแต่งงานกับเธอจริงๆเหรอ ฉันก็แค่อยากได้สูตรเท่านั้นแหละยายโง่ ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ ถ้าฉันไม่ปล่อยล่ะ เธอจะทำอะไรฉันได้ ที่นี่ฉันมีคนตั้ง800คนนะ แค่คนละน้ำลาย ก็ท่วมหัวพวกแกได้ ก่อนที่ข้าจะชักดาบ พวกเจ้ายังมีโอกาสไป ถ้าดาบข้าออกจากฝัก พวกเจ้าตายหมด ดาบ ข้านับถึงสาม ข้าจะดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากัน ดาบของเจ้าหรือปืนของข้า สาม